กินแล้ว
อืม เป็นไง อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ เอาพี่น้องครับกินน้ำกันนะครับอาจารย์นี่ อุ้ยเดี๋ยวเลยอีกชุดหนึ่งก็กำลังอบอยู่ครับ
งาม
อืมอืม ผักอะไรนะอืม
สลัดแก้ว
สลัดแก้วครับ
ใช่ค่ะสลัดแก้วมันก็จะ
อืม
แซ่บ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 หน่อย
นี่ก็จะเป็น กระดูกซี่โครงหมูอบครับ
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ด เบิ่งพี่น้อง
น้ำจิ้มรสเด็ดบายจ่าหมอ
เนี่ย คนๆเลยครับ อืม
อืม
อืมตรงนี้มันเป็นกระดูกอ่อนด้วย ครับ
วันนั้นพี่หมอไปกินส้มตำอะไร
หืม
ส้มตำลืมผัวเหรอ
ตำลืมหัว
ลืมไหม
<laughs>
อืม
เราพาไว้ปลูกผักหลังบ้าน
ส้มตำรสเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ด
อันนี้ก็จะเป็นไส้ครับไส้ แซ่บ กรอบครับกรอบแห้ง จิ้มกับบักแตงบักแตงไอ้สดๆครับนี่เย็นๆออกมาจากตู้ใหม่ๆเลย
อร่อยมาก อันนี้คือ ซี่โครงหมู
อืม
จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่ม
อืมอืม
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
แซ่บครับ
แซ่บมากแซ่บเลย มันหลุดออกจากกระดูกหมดเลย
มันร่อน
ใช่
อันนี้ขนาดไม่ได้ต้มนะ
อืม
อบอย่างเดียวนะเนี่ย
อืม
อืม เดี๋ยวกระดูกอ่อนด้วย อืมไปเรื่อง
น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยนะคะ อืม
อืม
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ดนี่เลย
ผักอันนี้ล่ะหมดแล้วบ่
เหลือค่ะเอาอีกไหม
เอา อร่อยได้ผักอันนี้
เออ
ผักกาดแก้วบ่
สลัดแก้ว
สลัดแก้ว
จะล้างแป๊บนึงนะ
อืม
ยับ
อืมหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้
สลัดแก้ว
ฉันมักตัวนี่ มัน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 ติดกระดูกอ่อนนี่
ซี่โครง
นี่
หมู ดูสิคะดูค่ะ อุ้ยผักสดมาก
อืม ไม่ใช้แล้วตอนนี้ ซ่อมใช้มืออย่างเดียวอร่อยกว่า
อืม มีลูกโดดด้วย
อืม พริกพี่น้อง
อืม
ผักคุยน้ำจิ้มครับ อืม อืม
ซี่โครงหมูกรอบๆจิ้มลงไป อืม ฝีมือพี่โอเล่อะ
อืม
สุดยอดมาก
ง่องกินเท่าอีกแล้ว
อืม
เอาซะเนี่ย
มันจะห่อผักเข้าไปเยอะๆอืม ห่อทุกผักนะคะ
เชียงเอียงก็แตกป๊อปแปะป๊อปแปะ
อืม มันจะห่อผักนะคะทุกคน ห่อผักคำง่ายๆ มี เอฟ ซี พี่โอเล่นะคะ แบบมาจากหลากหลายภาคนะคะ ให้เราพูดภาษาไทยบ้าง ภาษาลาวบ้างนะคะ ภาษาลาวอีสานเราบ้าง บางคนฟังไม่รู้เรื่องนะคะ หนูก็จะขออนุญาตพูดภาษาไทยปนกับภาษาอีสานนะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่หนูถนัดเนาะ
แม่น
หนูถนัดเลยนะ
เพื่อบอกกันอยู่แล้ว
อืม หนูมักเว้าไทยกับอีสานปนกัน อย่างเวลาที่หนูเครียดให้พี่โอเล่เนาะ หนูก็จะชอบพูดกับแกว่า ฉันเซาเล่นกับเธอแล้วนะ <laughs> ฉันหยุดเล่นกับเธอแล้วนะ ฉันจะไม่เล่นกับเธอแล้วนะ เล่นกับเราคือเก่าด้วยค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดกะเพราแซ่บ
หืม
<laughs> เฮ้ยกะเพราแซ่บ
ตัวกิน
อร่อยเลย
น้อง อืม
อืม มันไปหมดเลย
ร่อนดีมากเลย
ผักจิ้มก็ยังอร่อยเลย น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มรสเด็ดมาก ต้องทำครัวจ่าหมอให้ เอฟ ซี มาเที่ยวแล้ว ครัวจ่าหมอ ทำที่นา เอฟ ซี คนไหนมาพี่หมอก็โชว์ฝีมือเลย อ๋อ หยุดไม่ได้เลยเนาะ เริ่มจะไม่คุยกันแล้วค่ะ
ตอนนี้เริ่มกินอย่างเดียวแล้วครับไม่คุยกันแล้ว
เริ่มจะไม่คุยกันแล้วค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้มีชื่อว่า น้ำจิ้ม ไม่ลืมผัว
ยังไม่ลืมผัว
น้ำจิ้มอย่าลืมฉันนะ
จิตใจที่ล่ะ
อืม น้ำจิ้มอย่าลืมฉัน ก็จะหาคนคือกันพอมันเป็นเรื่องง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นต้องรักษากันไว้ให้มันดีๆ อืมยังต่อ อืมจิ้มน้ำจิ้ม แซ่บอ่ะเธอทำอร่อยมากเลย
อร่อยอยู่แล้ว
อืม อืม
อือหือ
อืม ดูนะ เอาเช็ดมือ
อืม เข้าเนื้อด้วยนะหมักเข้าเนื้อด้วย
แป้งน้อยๆอร่อยอร่อย
จิ้มจิ้มด้วย
ใช่
อืม
อืม
อืม โหระพา เข้ากันเหมือนกันเด้อ หืม ยังอ่ะ
อร่อย
รู้สึกว่ามันหยิ่มไม่หย่องหืม
แซ่บ ตบตาปิ้ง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 
หืม เบิ่งพี่น้องเพิ่นเพิ่นตัวกินเฮา
แซ่บ
มาตัวหย่องเฮาเฮ็ดเฮ็ดกินนะ ทำทามาส่งตาหวานใส่เด้ <laughs>
เอฟ ซี ต้อง ต้องลองมาชิมฝีมือพี่โอเล่นะคะ ต้องจัด meeting บ่
อือฮึ อืม
แต่ต้องรอให้ อะไรอะไรมันลงตัวก่อนเนาะ ทุ่งนาจ่าหมอแบบเนี้ยต้องต้องรอให้สร้างทุ่งนาเสร็จเนาะ
<laughs>
จัด meeting ทุ่งนาจ่าหมอ แล้วพี่หมอให้โจ้ฝีมือให้กับเขาให้กิน
อือหือเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องก็จะพาขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่าโอ้ เนี่ยแหละครับน้องหนังทองตาเนาะหนังตากระยอน
เอาหนังท้องตึง
เอ้ย เริ่มแล้ว เดี๋ยว
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
หนังท้องตึงหนังตาก็ย่อนเออบอกผิดบอกถือครับพี่น้องครับเอาหลังจากนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพอกันไหมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
มาเอาเหลืออีกสองชิ้น มอบให้เธอ เฮ้ย ฉันพุงกลางแล้ว